สื่อธรรมะพ่อครู ตอน นักการเมืองกับนักธรรมะ ต้องเป็นคนคนเดียวกันได้
คุณสินพุทธสุขภูล กราบนมัสการพ่อครูครับ ผมเห็นบางคนคอมเมนต์เรื่องอย่าเอาศาสนาไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง คนที่พูดแบบนี้น่าสงสารนะครับ นะไม่รู้เลยหรือว่า ศาสนาน่ะ จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมือง นะ เพราะการเมืองในระบบ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ที่ผ่านมานั้นนะที่ผมเห็นนะมันเลอะเทอะเปรอะเปื้อนเละเทะ มีแต่ทำการเมืองกันเป็นอาชีพ มีแต่เห็นทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองและพวกพ้อง ไอ้ที่จะเสียสละนั้นนะแทบไม่เห็นเลย ในเรื่องคุณธรรมแทบไม่มีเลย ผมว่าศาสนาไปแก้ไขได้ครับ ไปแก้ได้ทำให้คนทำการเมืองให้นักการเมืองเนี่ยมีคุณธรรม แต่ทำไมคนที่คอมเมนต์พูดในเรื่องอย่าเอาศาสนาไปยุ่งกับการเมือง คนประเภทนี้ต้องใช้เวลาเปลี่ยนความคิด มิจฉาทิฏฐิให้เป็นสมาธิฏฐิ ทำความเข้าใจเสียใหม่ นะอีกหลายภพหลายชาติหรือเปล่าครับ เพราะเป็นความเห็นที่ผิดอย่างมหันต์ค่อนข้างมาก เพราะไม่เห็นด้วยเลย เขาคิดได้ยังไงว่าศาสนาไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับการเมือง ผมไม่เห็นด้วยเลย เขาคิดได้ยังไงว่าศาสนาไม่ต้องเกี่ยวข้องกับการผมถามพ่อครูครับ อาตมาจะไปตอบได้เลยว่าเขาคิดยังไง เขาถึงไม่ให้เอาศาสนามาเกี่ยวข้องกับการเมือง อาตมาก็ ตอบชัดๆก็คือเขายังไม่เข้าใจเขายังไม่รู้ เขายัง ขออภัยพูดชัดๆเขายังโง่อยู่ เขาก็นึกว่าคน นะ คนที่เป็นธรรมะนะก็คือคนอย่างหนึ่ง คนที่เป็น การเมืองก็อีกคนอย่างหนึ่ง แต่เขาไม่คิดว่าคนการเมืองคนธรรมะนะคือคนเหมือนกัน และก็เป็นคนสังคมเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นในคนเหมือนกันเนี่ย ก็มีการเมืองก็มีธรรมะอยู่ในตัวคนเดียวกันได้ และมันต้องมีด้วย นะมันต้องมีด้วยพยายามศึกษาดีๆทำความเข้าใจอาตมาเข้าใจนะว่าคุณที่ถามมาเนี่ย เพราะว่า สังคมไทยนี่แหละ เมืองอื่นเขาอะไรอื่นเขาจะว่ากันก็อาตมาไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องของต่างประเทศเท่าไหร่ คนไทยเนี่ยศาสนาพุทธในเมืองไทยนี่แหละ นะ เขาพยายามแยกพยายามแบ่งว่า ผู้บวชนักบวชอย่าไปยุ่งกับการเมืองเขา อาตมาก็เข้าใจเห็นใจเขาเหมือนกัน เพราะว่า นักบวชเขาเนี่ย มันยัง ตื้น ยังไม่มีภูมิธรรมอะไร ถ้ามาเจอนักการเมืองที่มันเคี่ยวลากดินมันก็ดึงเอาไปเป็นเครื่องมือ ก็เสียพระเสียศาสนาเสียธรรมหมด เขาก็เลยกันไว้ นะ แม้ดูเหมือน อาตมาไม่แน่ใจนัก ดูเหมือนจะเถรสมาคมได้ประกาศไว้ว่าพระอย่าไป พูดเรื่องการเมืองอย่าไปเกี่ยวเรื่องการเมืองดูมันจะเป็นอย่างนั้นด้วย นะก็ดี นะเพราะว่าป้องกันไว้เพราะว่าพระของ ไทย แย่อ่อนแอ แต่ครับไปยุ่งกับการเมือง นักการเมืองมันเคี่ยวลากดินจริงๆ ก็เสร็จก็หมด นะแล้วก็กันเอาไว้ นะก็เป็นการป้องกันที่ดี แต่ผู้ที่เข้าใจแล้วและมีภูมิธรรมพอแล้ว ก็สามารถที่จะไม่ว่าจะเป็นพระเด็กกันจะเป็นนักการเมือง ก็สามารถทำธรรมะ เอาธรรมะใส่เข้าไปทั้งนักบวชก็ตาม ฆราวาสนักการเมืองก็ตาม เอาให้เขาได้ ให้เขาได้ เพราะว่ามีอุตระหรือมีโลกุตระมี ความเหนือ ที่เขายังไม่มีที่จะให้เขาได้ นะ นี่ก็ไปตามสัจจะ คุณจนแท้บุญคุ้มมาจน ช่วงนี้การสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคสมาธิปไตย นะพรรคสมาธิปไตย ของภาคใต้คึกคักมากครับ โอ้ของภาคใต้คึกคักมากครับ ญาติธรรมภาคใต้และจอสพวทจอสอะไร
จิตอาสาครับ
จิตอาสาพวท พุทธแพทย์วิถีธรรม
แพทย์วิธีธรรม ครับ
บำเพ็ญกันเข้มข้นมากครับ อ้าวลองดูได้ดี คุณจันยาประเสริฐ ข่าวบอกว่า ลุงนายกตู่เราโดดเดี่ยว ไม่มีใครมาจับคู่ด้วย ดิฉันว่าดีแล้ว พิสูจน์ว่าลุงตู่สู้อย่างโดดเดี่ยวทางการเมือง ส่วนพ่อท่านต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวทางธรรมกราบสาธุค่ะ เข้าใจนะ เรากำลังพูดถึงจอมยุทธ จอมยุทธนี่โอ้ โดดเดี่ยว นะเป็นผู้ที่อะไรเคล็ดวิชาที่หนึ่งอะ เคล็ดวิชาหนึ่งอะ
ป้องกันตนเองได้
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 นะป้องกันตนเองได้จอมยุทธนะ เพราะงั้นไม่ต้องไปกังวลนะกรอกไม่ต้องกังวล นะจะมีผู้ที่ไปสมทบเองผู้ไม่สมทบก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่ นะ และถ้า สามารถแสดงว่า เดียวโจทย์เดียวได้เดียวทำคนเดียวก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร นะคนอื่นจะมาสมทบอีกทีหลังก็ เขาก็ต้องรู้แล้ว ว่านี่เป็นจอมยุทธ ก็จะมาขอเรียนเคล็ดวิชาด้วยเท่านั้นเองนะเป็นธรรมชาติ
สื่อธรรมะพ่อครู ตอน นักการเมืองกับนักธรรมะ ต้องเป็นคนคนเดียวกันได้